เอาเลยเหรอ
มาดิ
อืมไหม
โอเคชัดเจนแบบนี้
ตายวะเนาะ กูตายวะ
เอ้ยผมมีผลงานผมมีผลงาน
มากูเองหม่องกูเองกูเองเขาบอกกูตัวฟรี
แล้วผมมีผลงาน
โอเคเพื่อน
บอกไปเลย
อืมไม่แต่ตำรวจใจเขามี
จัดปั๊บจัด
ว้า ว้ามากอะ ว้ามากอะ นี่อยู่นะเลย
โดน
รถมันลงยาก
ทิ้งทิ้งทิ้ง มาขาวอนสินะ
A few moments later.
ปีนตึกไหมทุกคนปีนตึก แต่ตอนสักสี่หกอะไปหาตึกเล่นดีกว่า ตึกไหนดีอะที่มันปีนได้อะ
พี่พี่พอมีสักหมื่นหนึ่งไหมแล้วหนูให้ไปฟาร์มเลย
หมื่นหนึ่งหรอ มีอยู่นะแต่แบบ
หมื่นหนึ่งห่างกันสี่คนได้เท่าไหร่
โอ้โหไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้มจริงสองพันห้าอืม
มันไม่คุ้มหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สองคนนี้มันไม่ปล่อยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่
พี่มีหมื่นหนึ่งไหม
พี่ได้เรื่อยๆชิวๆเลย
เดี๋ยวมันแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงพี่ทำไง
พี่วัยรุ่นนอนเช้าดิโอ้กระตุกกระตุกกระตุก
วัยรุ่นนอนเที่ยงพี่จะเอา
เอ้ยเอ้ยได้
เอ้ยขิงเหรอขิงอีกโอ้สภาพ ตึกตรงข้ามนี่ไงสูงๆใช่
หนนหนนเธอคอยถอยไปคุยกับหนนดิหนนตะกี้ฉันจะได้ยินเสียงเองห้ามมองอยู่เลยนะ
เขาไม่คุยใช่ไหม
เจ็ดนาทีถ้าเขาเอาผมไปช้าเนี่ย โอเคเปิดบอร์ดได้ประมาณปกติ โอเค ตึกตรงข้าม นั่งพักแป๊บนึงนะเหนื่อยอ่ะ
กินน้ำไหมหนูมีน้ำนะ
ไม่เป็นไร ตะกี้กินน้ำเต็มกระเพาะละอิ่มอิ่มเลยอะน้ำตกอะ เฮ้ย
มันเครียดอะไรขนาดนั้นอ่ะพี่เล่ามามันเครียดอะไรขนาดนั้นไหนพูดสิ
จริงๆทำไมคนเราต้องตีกันเนาะ
มันเครียดอะไรขนาดนั้น ใช่ไหมล่ะไม่ก็แก๊งพี่อะโกหกก่อนนะเปล่าไม่มีตังค์แต่โหดูดีออกตังรถกันพึบพับพึบพับ
จริง ไอ้กาชาไง
หนูยังขับเวฟร้อยยี่สิบห้าอยู่เลย
พี่ก็ไม่มีรถแบบเขาไอ้นี่ไงตอนแรกมันก็ไม่มีแหละแต่แบบพอมันมีเรื่องก็ขยันกันนะ
ดูดิ อืมเห็นป่ะปลุกไฟไงเนี่ยเนี่ยครั้งนี้ก็คือแบบอีกรอบนึงก็คือแบบโหรวยกว่าเดิมจริง
จริงอยากนะค่ะวอนอย่างเงี้ย ดูดิปลาฉลามอย่างเงี้ย โคตรเฟี้ยวอ่ะ
เฮ้ยเศร้าเหมือนกันนะ
พี่ชื่ออะไรนะครับ
แต่วันเศร้าอะไรขนาดไหนพี่ต้องพูดซิไหนระบายมาได้นะ
นักข่าว เขาชื่อวอน
อ๋อ
ใช่ชื่อวันครับ
อ๋อพี่เป็นนักข่าวมาก่อนเหรอ
ใช่
อ๋อ
ไปนั่งคุยกับเขาไป
เอออีกเจ็ดนาทีเองอะเอาไงดีนะ โอ้คุณตำรวจชนประชาชนนะเนี่ย โอ้ตายแล้ว
มันมัน
จะหนนเดินไปโดนกระซวกกูขำแล้วนะน้อง
ไม่ได้ไม่ได้เจ็ดนาทีเจ็ดนาที
<laughs> ให้หนนเดินไปโดนกระซวกขำเลยนะ
เออตอนนี้ตอนนี้หนี้ก็ผมก็ติดหนี้อยู่ประมาณ เก้าแสนอะ
ผมพี่ติดหนี้ใครขนาดนั้นนี่
เออวัยรุ่นติดหนี้อะนี่ก็เลยแบบ
มีนี่คือเลยมีไฟไงพี่ผมเข้าใจ
ใช่ใช่ไหมวัยรุ่นมีไฟมันก็ต้องอย่างเงี้ยแหละ เลยแบบเกาะมันเลยเรียกหาก็ต้องก็ต้อง
ก่อนจะมีไฟอ่ะต้องมีน้ำตก
อะไร
ก่อนมีน้ำตกกระหม่อง
เลือดไง
แต่ตอนแรกคิดว่าตกไปด้วยกันแล้วนะแบบในฝันพี่อะ
ยาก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 ผมรู้อยู่แช่งอ่ะแต่ยากหน่อยพี่
เออแบบภาวนาแล้วอะสวดมนต์แล้วแบบไปด้วยกันไปด้วยกัน
อืม
โอ้ยอยากกินข้าวจังเลยแต่ไม่ไม่น่าคุ้มไม่เอาดีกว่า
เฮ้ย
เฮ้ยกินเลยเดี๋ยว
หิวก็กิน
ก็กินได้เออแต่มันหิวข้าวไม่ดีหรอก
เดี๋ยวจะหิวข้าวตุยไม่ดีนะพี่
อืมโรคกระเพาะใช่ไหมจะได้ไปดิเพื่อน
เออมันก็เพราะ
สวัสดีเพื่อนรักทำอะไรกันอ่ะ
นั่งคุยกันในปรับทุกข์อะ
เหมือนหัวใจจะขาดร้อนร้อน ตาสั่นลองเป็นเลิฟ
แล้วทำไมอะไรเนี่ยมันมีเรื่องกันไม่ใช่เห
เอาไหนเพื่อน
เลิฟ
รอแล้วทำไมมัน
สงสัย อีกเจ็ดนาทีไงห้าทีห้าทีละ
เออ ตอนนี้ตอนนี้รักกันอยู่
ไม่เจเล่จะเอาปะล่ะเจจะเอา
ใช่รักกันอยู่
อืม
ไหม
ไม่เล่เล่จะไปให้เล่ไปส่งพิซซ่าดีๆเถอะ
ไม่แล้วหม่องสนใจลงมาคุยไหมเนี่ยมันปรับทุกข์ว่ะเพื่อนเออจริง
อืมเออ
บอกเขาพูดว่ามึงจะลงมาคุยกับกูไหมให้หนึ่งหนึ่งเขาบอกเงี้ยไปให้กูไปให้กูไปให้
สภาพ
ไปให้ไปให้แต่เกี้ยไปแทงเขาไงตะกี้ไปแทง
เฮ้ยโว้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 
มาดิมาดิให้สองแกงเลยมาดิ
เขาเขาไปให้
เจ๊เพื่อนเล่เจ๊ สู้ๆนะคะครับ
เดี๋ยวโดนด้วย
นี่พี่ไปพักไหมแต่ว่าห้ามฟาร์มหนูให้พี่ตมได้เอาไหม
ส่งพี่ตา
สภาพ ขอขอแบบยิงกวางหนึ่งตัวได้แบบ
ยังไง
เยหนนก็โหดจาน
โป้งปังเดียวอะ
ไปนอนเถอะเพื่อน
ไม่ไม่ได้สิก็คือจะ
ไม่พี่ผมว่าพี่ควรนอนไว้เอาจริงพี่วอนพี่
ถ้าพี่อยากนอนอ่ะหนูก็ให้ไปนอนแต่ว่าก็ก็ก็ปล่อยไปเลยพี่ก็ห้ามฟาร์มอย่างเงี้ยหรือถ้าพี่
จริง ไม่เราก็อยู่ด้วยกันนี่แหละพี่แบบมีเรื่องคุยเยอะเลย
ถ้าพี่ไม่อยากนอนหนูก็จะอยู่กับพี่
อ่าได้แบบเดี๋ยวเล่าเรื่องผีกันก็ได้เดี๋ยวเตรียมเรื่องมาด้วยนะเรื่องเล่าอ่ะ
เห็นไหมล่ะ นี่หนูกลัวผี
มันมีครูดาวมันมีครูดาวลงมาสิบห้านาทีไง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาหลอนหลอนหลอนเลย
ก็ก็คนละคนละห้าเอ้ย
พี่จะไม่ไปนอนจริงๆหรอ
คนละสิบนาทีไป อืมเอาถอดถอดแมสดีกว่า โควิดไม่ค่อยมีละเอ้าลุกเฉยเอ้าอะไรวะเนี่ย
อืม พี่จะไม่ไปนอนจริงๆหรอ
ใช่
พี่ไปแบบไปไกลๆจากตรงนี้หน่อยได้ไหม
ทำไมอ่ะ เมื่อยแล้วอ่ะ
ตรงนี้มันแบบ
นี่ไงคนแบบใจดีอ่ะดูดิเห็นไหมเปิดบอกมันจะไกลเลย
คนเยอะอะ เขา แบบหนูเขาก็แวะมาถามเราทุกคนเลยว่าทำอะไรกันทำอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย
อืมไม่ก็ชาวบ้านไงเขาอยากรู้ไงว่าคุยอะไรกันว่าอย่างเงี้ย
พี่จะไม่ไปนอนจริงๆหรอ
ใช่
หนูแบบให้โอกาสหนูให้พี่ไปนอนได้นะนี่
ไม่เรา เราก็นอนอะไรก็ได้นะเอาจริงอ่ะ
คือหนูสายที่แบบวัยรุ่นนอนเที่ยงอยู่แล้วนะพี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็นอนเดี๋ยวจุ๊บม้อยเลยอะ
อืม
พิเศษพิเศษหน่อยอืม
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ส่งเข้า
บอกเขาจะ
อืม
นอนก็ได้นะ
จุ๊บมั่วแล้วนะน้อง
พักผ่อนเถอะฟาร์มเฟิร์มอะไรนอน
อืมจริงจริงจริงอีกสองนาที
เก็บแรงไว้ตีกันพรุ่งนี้ดีกว่า
พอดีแบบพี่ยังวัยรุ่นไงวัยรุ่นแบบฟิตอ่ะมันก็เลยมีแรง
ไม่มีแรงแล้วนี่ เซลฟี่ไหมเซลฟี่กันหน่อยไหม
เออมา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  เอาท่าเลยดีอีกสามทีนะ เอ้ย
มีพี่มาใกล้ๆหนูมัน
มันก็ต้องยืนเปล่าเซลฟี่อ่ะ
เอาแบบสองนิ้วคูณสองนิ้ว
ได้ได้ มีคนบอกว่าพี่เหมือนบ๊อบพี่บ๊อบบี้อ่ะเหมือนไหม
เฮ้ยเหมือนเหมือนจริงเหมือนจริง
นี่ใส่ไปนะ
เยสเยสอ่ะตั้งท่าตั้งท่า
เดี๋ยวนะ มันต้องแบบน่ารักชมพู่อ่ะนิดนึงนิดนึง
อืม
นี่ เอ้ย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 
ยายหนนแม่งเหมือนในเอ็มวีเลยวะ
ควักรอแล้วนะมีคนควักปลาฉลามรออ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่มาก่อนเซลฟี่กันก่อนเซลฟี่กันก่อนยืนยืนข้างหลังหนู
อ้าวขึ้นได้เฉยเลยอะไรวะเนี่ย
ยืนยืนข้างหลังหนูก่อนมาเซลฟี่
อ่าไม่แกล้งนะไม่แกล้งนะเอาลงก็ได้อะ
มาเร็วมาเร็วมาเซลฟี่มาเซลฟี่
ล็อกประตูด้วยนะ
เร็วเซลฟี่เร็วเดี๋ยวหมดเวลา
อ่าสองทีเองเนี่ยว้าย
ดี อ่ะ
<laughs> ได้ยังได้ยังเมื่อยแล้ว น่าจะได้แหละล็อกประตูยังพี่มอง น่าล็อกแล้วมั้ง
ยังครับยังมานั่งมานั่งชิวกันได้
อ่าได้ได้ตักแอร์หน่อยแล้วกันร้อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซีเดี๋ยวซีเจ็ดเดี๋ยวลงนะ
ครับเจ๊
จะลงไม่จะลง เดี๋ยวไปเราแทบตกเลย
เฮ้ยตากแอร์ก่อน ตรงนี้ก็ได้เนี่ยตรงนี้ เอ้ย แอร์ไม่ค่อยเย็นเลยอะเสียหรือเปล่าเนี่ย
เขาว่ารถหม่องไม่ดีว่ะ
เออวันนี้น่าจะชนมาเยอะไงมันเลยเสียต้องดูแอร์หน่อยนะ
ใช่
เออชนกันยับเลยอะ
ไปนั่งตากแอร์ก่อน
ได้ได้หนึ่งนาทีหนึ่งนาที ไปดีกว่า หนีก่อนหนีก่อน
ลงลงลง
พี่ไปไหนไปด้วยสิ เอานะนี่
มองขึ้นไปไม่ถึงดาว
ไม่ถึงเวลา
ไม่ถึงคูดาว
อีกชั้นหนึ่งแล้วกัน
เป็นอะไรจ๊ะ
ชั้นหนึ่งแล้วกัน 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 ใครโทรมาวะเนี่ย ใครเขาหาโทรมาตอนนี้ ใครโทรมา เดี๋ยวเพิ่ง
หัววะ ลาวนะ
ไอ้ลำเพื่อนอีกฝั่งขึ้นได้เพื่อนอีกฝั่งขึ้นได้ถึงเนี้ย
แล้วใครเขาก็อยากโทรตั้งหนาวเนี่ยสภาพ
ลำอีกฝั่งขึ้นได้เพื่อนอีกฝั่งขึ้นได้ลำ เอาหลังขึ้นเพื่อนโอเค
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
ไอ้ลำอีกฝั่งขึ้นได้เพื่อนอีกฝั่งขึ้นได้
ฝั่งไหนอ่ะ
ใจเย็นได้กันทุกคนได้กันทุกคน
ด้วยกันทุกคน
เอออีกฝั่งขึ้นได้ลำเพื่อน
กูต้องลงไปอีกเหรอเนี่ย
ตาม
มีลงปะล่ะไม่ต้องลงหรอก
อืม
ไม่ก็บอกเขาว่าเดี๋ยวต่อคิวเลยเดี๋ยวต่อคิว
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย ขึ้นไปแล้วสไลด์เลย
จริงจริง
พี่วันพี่
สไลด์หมูอะ
ผมมีคำถามจะบอก
ว่า
ไปหนึ่งหนึ่งให้เขาไปหนึ่งหนึ่งให้เขาไป
หนึ่งหนึ่งยังไงวะหลับ มันหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง
มันหนึ่งหนึ่งยังไงวะถาม
ทิปลำทิปดิ
หนึ่งหนึ่งไปหนึ่งให้เขาไปให้เขาหนึ่งหนึ่งไป
หนึ่ง
วันนี้เสียพันสอง เดี๋ยวเดี๋ยวทำทำอะไรกันอ่ะ
โอ้ยเสียวคอ
ไม่งั้นก็ส่งไม่งั้นก็ตีแล้วส่งหมอเล่จะได้ไม่มีครูดาว จบ
วันนี้เหรอที่ที่บอกขับรถ
ไม่ค่ะ ใช่ใช่
สภาทำอะไรกันครับเนี่ย
จะบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาความไปจะบอกก่อนว่า
ตำรวจจะมาครับ
ไม่ต้องนอนกันหมดนี่แหละ
ดีๆนะเรื่องเรื่องไอ้มอไซค์อ่ะ แต่ว่าถ้าถ้าในกรณีที่เราขับรถยนต์นะก็บอกเขาได้ว่าแบบเออมอไซค์ขออนุญาตชนนะ อะไรแบบ
ต้องบอกก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะมันมีกฎอยู่จริง ๆ เรื่องของมอไซค์คือไอ้จริง ๆ การชนมอไซค์มันก็ไม่ควรทำแต่ว่าเราเล่น story อยู่
อ้าว ตกแมปซะงั้น สาลูก อ่ะมาอยู่ข้างล่างซะละ เอ้าอะไรวะเนี่ย
อ๋อ
ไปแล้วเพื่อน
โอเคนะ
ตามนั้นไปจัดการได้เลย
ในขณะ
อุ้ยเราอันนี้ก็ห้ามมอไซค์อุ้มปะครับ
นอกหน่อย
ใช่สิอุ้มก็
เอ้า
ทำงานดำได้อย่างเดียวมาไซ
ใช่หรอทำไมอุ้มไม่ได้อ่ะ
ตอนนี้เขาให้ทำงานดำได้
บอกใหม่
ต้องบอกแก
อ๋อ ทุกคน มอไซค์อุ้มไม่ได้นะฝากฝากบอกด้วยนะทุกคน ฝากบอก ฝากบอกด้วยเด้อมอไซค์อุ้มไม่ได้นะ ทำงานด้านอย่างเดียว
ไอ้ไอ้หมองเอาส่งส่งหมอเลย แล้วก็ตีแล้วก็มาใหม่ มันไม่มีครูดาวไง
ได้เพื่อนได้ได้
มอไซค์
เต็มระบบเลยนะ
มอไซค์
ไม่ตายวะเพื่อน
อุ้มไม่ได้นะ
รับดิมองมองรับรับหน่อยรับหน่อย
พาบอกมา
ไปส่งเลยไปส่งเลย ไปเลยไปเลย ร้อย
อย่าหาทำเด้อมอไซค์อุ้มใช่ใช่อันนี้ผมบอกทุกคนไปละ บอกทุกคน บอกเพื่อนไปแล้วว่าอุ้มไม่ได้นะตอนแรกผมคิดว่าอุ้มได้ผมก็จะสมมติอะถ้าผมชนะผมอุ้มแล้วเนี่ยเกือบผิดกฎแล้วไง ดีนะแพ้ทุกไฟ เกือบเอามาใส่อุ้มละ ดูดิใครจะเบื่อก่อนกัน
A few moments later.
เอ้ยแต่สลิปสลิปไง เอ้ยเอาเลยเหรอ
มาดิ ชัดเจน
ตายวะเนาะ กูตายวะ
เอ้ยผมมีผลงานผมมีผลงาน แล้วผมมีผลงาน
เขาบอกกูตัวฟรี ออกไปเลย
เพนหมดอ่ะ
เดี๋ยวเราทิ้งน้ำดีกว่าทิ้งน้ำไปเลยทิ้งน้ำไปเลย
มีคอนเทนต์สดต่อไปเลยนะครับใช่
ระวังตำรวจเห็นนะมึงโดนจับนะมึง
ไม่เป็นไรนี่เพนส่วนตัวเพนส่วนตัวผมซื้อมาสิบขวด เอาแล้วกดเคสทำไมวะเนี่ย คอนเทนต์สดต้องแบบนี้ครับ
โดนชนเยอะ
คือว่าเขาโดนชนครับเขาโดนเขาโดนปั๊มระเบิด
ผมไม่ใช่หมอผมไม่ใช่หมอพี่ชาย